ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการทำตัว Triple S กันนะครับ ว่าทำยังไงเนาะก็จะมีหลากหลายวิธีก็อ้าวก็มันก็ไม่หลากหลายวิธีเท่าไหร่ แต่ก็มีวิธี 2 วิธีหลักๆ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะมาพูดถึง Stat Potential หรือว่าค่าศักยภาพของตัวละครนะครับก็เดี๋ยวจะมีคนบอกว่า เอ้ยพี่อย่าบอกอย่าสักแต่ว่าไม่รู้ว่าอ่านว่ายังไงนะครับแปลว่ายังไงพี่รู้หมดนะครับ พี่แค่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปหาอ่านกันบ้างนะครับ จะได้จำไว้ในแบบ memory ตัวเองนะครับ มันจะได้เอาไปใช้งานได้ในอนาคตนะฮะก็พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าแอคอีกนะครับช่างมัน ขอพูดถึง Stat Potential หรือว่าค่า Stat ศักยภาพของตัวละครก่อนนะครับนะ patch ที่ 11 นี้เขาได้ทำการเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Stat Potential ตัวนี้เลยก็หลายๆ คนน่าจะเห็นแล้วเพราะพี่พูดไปถึง 2 คลิปเลยนะครับสำหรับ Stat Potential ตัวนี้ ถามว่าวิธีการเพิ่ม Stat ตัวนี้มีวิธียังไงบ้าง จะมีทั้งหมด 2 วิธีณตอนนี้นะครับวงเล็บไปเลยว่าณตอนนี้นะครับยังมีแค่ 2 วิธีเนาะอย่างแรกเลยก็คือการสุ่มจากเจ้าบิวจากท่านบิวนะฮะจากท่านบิวนะฮะ ใครจะเรียกว่าไอ้แมวม่วงก็แล้วแต่แล้วกันนะครับนี่ตรงนี้เลยเขาก็จะบอกนะครับว่าใช้เป็น Stat Cube ก็คือเจ้าตัวนี้ข้างล่างนี้นะครับในการ reroll ค่าศักยภาพของ unit เนาะแล้วก็จะเป็น Perfect Stat Cube สำหรับ Stat บางอันนะครับนี่อันนี้เลยเห็นไหมก็มันก็ใช้เป็นเจ้าเศษ Stat Perfect นี่นะครับ Perfect Cube ตัวนี้ก็จะช่วยรีทีละอันนะครับ เราสามารถสุ่มรีทีละอันได้เนาะเราก็จะมีค่า stat ที่รีได้ทุกอันโดยการที่ใช้เป็นเจ้า Stat Cube ธรรมดานั่นเองนะครับวิธีการหา Stat Cube ตอนนี้มีอยู่ 2 อัน2อย่างนะครับ ไม่ใช่ 2 อันสิมันจะมีแยกกันนะครับ ระหว่าง Stat Cube กับ Stat ธรรมดานะครับ ต้องบอก Perfect Stat เป็น Stat Cube กับ Perfect Stat พี่พูดอะไรของพี่ไม่ได้เอาเข้าไปนะครับ ตอนนี้เขาเพิ่ม Capital มาแล้วเพราะว่ามีคนดูเล่นกันนะครับช่างมันอย่าไปพูดถึงมันนะครับ ก็ Perfect Stat Cube นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะนี่เขาก็จะบอกนะครับ reroll ไว้ใช้งานยังไงนะครับก็แล้วก็ใช้กับใครใช้กับอะไรนี่นะครับประมาณนั้นเนาะนี่นะครับมันก็จะบอกไว้อยู่ วิธีการหาจะมีแค่วิธีเดียวนะตอนนี้สำหรับ Perfect Stat Cube แต่มันจะมีอีก 2 วิธีสำหรับคนที่ดูได้นะครับ ก็อันนั้นอย่าไปพูดถึงเพราะพี่ไม่มีนะครับ ก็วิธีการหาง่ายๆเลยคือการ evo ตัวละครนั่นเองนะครับ การ evo ตัวละคร 1 ตัวเราจะได้ตัวนี้ 1 อันเท่านั้นนะครับ ก็ตัวละอันเลยเนาะถือว่าเป็น Perfect Stat Cube ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ขอพูดถึงวิธีการหา Stat Cube โดยสรุปสั้นๆนะครับก็คือการ evo ตัวละคร ส่วน Stat Cube ตัวนี้ก็จะสามารถหาได้จากโรง Diary Challenge นะครับ เท่านั้นก็จะได้สุ่ม น่าจะสุ่มเหมือน Star Remnant เลยนะครับ น่าจะ 1-5 อัน น่าจะนะครับ แต่จากที่ลงมาได้สูงสุดแค่2ไอ้ได้สูงสุดแค่ 3 นะครับ ยังไม่แน่ใจว่ามีใครได้ 5 ได้ 6 หรือเปล่านะครับ ก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหา Triple S นะครับให้กับตัวละครแบบการันตีด้วยนั่นเองนะครับ แต่ไม่การันตีตอนหาสุ่มตรงนี้นะครับ วิธีการหาง่ายๆเลยให้ stat ตัวละครเก่งๆนะครับ ให้เรานำตัวละครหรือว่า unit ที่เราต้องการจะหา ค่าที่เป็น Triple S สมมุติว่าเราต้องการจะหาเป็น เดนจิแล้วกันเป็นเดนจินะครับแล้วทีนี้อยากได้เป็นค่า S ขึ้นไปนะครับให้เรานำตัวละครเดนจิที่ยังไม่ evo นะครับวงเล็บไว้ก่อนว่ายังไม่ evo นะครับให้ทำการนำไปฆ่าก่อนนะครับเราค่อยมาทำการสุ่มตัวนี้ให้ได้ A บวกขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหา S แบบละเอียดนะเนาะแต่ก็วันนี้จะมาพูดถึง Triple S นะครับ สำหรับ Triple S นะครับเดี๋ยวขอย้อนไปเดนจิเมื่อกี้ก่อนถ้าเราได้เดนจิมาแล้วนะครับพอได้เป็นค่าแบบ S ลบหรือว่า A บวกนะครับก็ให้เราทำการไปฟาร์มคิวอีกรอบหนึ่งหรือว่าฟาร์ม assist ก็ได้นะครับให้ค่า Worthiness ตัวนี้เนี่ยให้ขึ้นถึง 100% นั่นเองนะครับถามว่าค่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับมันจะสุ่ม stat ให้ดีกว่าเดิมนะครับไม่ก็อาจจะเท่าเดิมหรือว่าลดลงกว่าเดิมนะครับเท่าเดิมของพี่คือ rank แต่ละ rank มันก็จะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะครับแต่ก็มันก็จะแยกกันนะเนาะบางคนเห็นแค่ rank ตัว A ตัวนี้ก็คิดว่าเอ้ย A ลบมันก็เท่ากับ A ไหมพี่เท่ากับ A บวกไหมไม่ใช่นะครับ A ลบจะเท่ากับ B บวกนะครับเท่ากับ A ก็เท่ากับ A ลบเท่านั้นนะครับไม่ถึง A บวกนะแต่ถ้าเรานับตั้งแต่ A บวกขึ้น A ลบขึ้นมาก็จะเป็น A A ลบ เป็น A ลบ A แล้วก็ A บวกนั่นเอง3ตัวนี้อยู่ในเท่ากันครับช่างมันไปตรงนี้เดี๋ยวมันจะยุ่งยากนะครับหลังจากที่เราฟาร์มค่าได้แล้วเราก็นำเดนจิตัวนั้นไป evo นั่นเองเราจะได้เป็น S ขึ้นมานะครับไม่ก็อาจจะ A บวกเท่าเดิมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่ส่วนตัวพี่แนะนำให้ค่าตัวนี้เต็มร้อยอยู่ตลอดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับสมมติไม่ว่าจะสุ่มค่า stat หรือว่าจะสุ่มเป็นแบบ evo นะฮะสุ่มเป็น evo คืออะไรวะไปนำไป evo นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะได้ค่า Worthiness ตัวนี้เต็มร้อยก็น่าจะต้องค่าประมาณ10,000 คิวหรือเปล่านะเพราะ1,000พี่ได้ 10% นะครับไม่ก็100 คิวได้ 1% นะครับเป็นมีคนบอกมันเนาะ การรีค่า stat แบบ reroll all เนี่ยมันก็จะสุ่มทุกค่า stat เลยไอ้ตรง Worthiness ตัวนี้ 100% เนี่ยมันไม่ได้แบ่งลงนะครับมันไม่ได้แบ่งลงนะก็คือมันจะลงทุกค่า stat แบบเท่ากันเท่านั้นนะครับไม่มีแบ่งนะก็คือสมมุติว่าไอ้ตรงนี้เป็น A บวกอยู่แล้วแล้วทีนี้เราอยาก reroll all ไอ้ตรง A บวกตัวนี้ก็อาจจะลดเหลือ A ลบหรือว่าอาจจะขึ้นไป S ลบก็ได้เลยนะครับมันสุ่มเข้าใจว่ามันสุ่มใช่ไหมครับน่าจะเข้าใจนะส่วนการ reroll ด้วย reroll ทีละอันเนี่ยดีกว่า reroll all ไหมดีกว่า ในประมาณว่าสมมุติว่าเราได้ S ลบมาแล้วแล้วเราต้องการจะเก็บไว้นะครับสมมุติเราได้ช่องแรกเป็น S ลบมาแล้วแบบเอ้ยโอ้ไม่อยากสุ่มเลยก็ให้เรานำมาสุ่มตัวนี้ทีละอันนั่นเองนะครับ สองตัวนี้แค่มันต่างกันแค่รีอันเดียวกับรีทั้งหมดนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะน่าจะเคลียร์แล้วนะครับหลังจากที่เราสุ่มไปได้แล้วสมมุติว่าเราข้ามเดนจิไปแล้วเราจะต้องการหาตัว Triple S นะครับไม่ว่าจะตัว Evo ตัวเทรดได้ก็แล้วแต่นะครับสมมติว่าใครจะทำขายก็ได้นะตอนนี้ราคามันก็มีราคาอยู่นะครับ ให้เรานำตัวละครนะครับไปทำการฆ่าหรือ assist เหมือนเดิมเลยแล้วก็มาสุ่มทีละช่องนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับมันคือการสุ่มนะครับสมมติว่าถ้าได้ Triple S แล้วนะครับถามว่าเราทำยังไงให้ไปอยู่กับตัวที่เราต้องการให้เป็นแบบนี้นะครับ Triple S แบบ3ช่องเนาะ นี่นะครับตอง Triple S นะครับวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการหาค่า potential หรือว่าค่า stat กายภาพนะครับค่า stat กายภาพของตัวละครก็คือนำมาคุยกับเจ้าน้องคิโรตัวนี้วิชโกตัวนี้นี่เองนะครับนี่แล้วก็ต้องการ เหมือนขอพร feel ประมาณนั้นนะครับ ให้เราทำการนำตัวละครที่เราต้องการนะครับ มาใส่ไว้ช่องขวาอ่ะก็เดี๋ยวพี่จะเจาะลงลึกด้วยว่าเอ้ยโอ้มันจะบวกยังไงให้ติดแน่นอนนะครับ ส่วนตัวจากที่ลองทำมานะครับ ค่า stat ที่พี่พูดถึงไปที่ค่าเฉลี่ยของมันนะครับ ที่มันจะมีโอกาสติดเนี่ยเยอะมากนะครับ บอกว่าต้องบอกว่าเกือบติด 100%เลยเท่าที่พี่ลองมานะครับ แต่ก็มีแตกบ้างนะอ่ะก็พี่ลองไปทั้งหมด 25 ตัวนะครับ ที่เป็นตัว S กับ Double S นะครับ ถ้าค่า stat จากที่พี่ลองเล่นลองใช้มานะครับ ถ้าค่า stat ต่ำกว่า A ไม่แนะนำให้ใส่ตัว S เข้าไปนะครับ แนะนำให้ทำให้มันเป็น A หรือว่า A บวกก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะแนะนำให้ใส่เป็น S หลังจากที่เราทำเป็น S แล้วมันจะติดเป็น Triple S ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเผื่อใครงงไหมสมมติว่าค่า damage เราเป็น B ลบแล้วอยากได้ S เลย มันจะติดยากนะครับ ติดยากมาก ติดยากจนถึงขั้นที่อาจจะไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าพี่จากที่ลองมามันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ เราจะสามารถเลือกค่า stat ว่าเราต้องการทานเอาอีกตัวหนึ่งที่เป็น sacrifice ตัวนี้เนี่ยไปเป็นอีกตัวหนึ่งนี่นะครับเห็นไหมเขาก็จะมี to keep กับ to sacrifice หรือว่าการสังเวยนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเนาะก็นี่สมมุติว่าถ้าเราต้องการให้มันตีเร็วขึ้นก็ใส่แบบนี้ไปกดแบบนี้ได้นะครับ โดยโอกาสติดเขาบอกไว้ 50% แต่จากที่พี่ลองมา ถ้าเราจะบวกจาก B ลบหรือว่า B หรือว่า C บวกเนี่ยไป S เนี่ยติดโคตรยากยากแบบยากมากๆ ถ้าใครดวงไม่ดีถ้าใครดวงดีจริงๆ ก็ติดยากอยู่ดีนะครับแต่ถ้าใครดวงไม่ดีเนี่ยพี่แนะนำให้ค่อยๆเลื่อนระดับขั้นมันขึ้นมานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงในคลิปนั้นขออภัยด้วย แต่ว่าจากมาพูดถึงในคลิปนี้เลยนะครับก็นี่เลยนะ วิธีการหาง่ายๆ Triple S ทุกช่องให้เราทำการนำตัวละครข้างขวาหรือตัวละครที่เราต้องการเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยนะครับแนะนำให้เป็นขั้น A ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะ A ลบ A บวก A ธรรมดานะครับ ยิ่งเป็น S ลบ S บวกยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้ตัวละครเรามีโอกาสติดมากขึ้น จากที่ลองทำมาเองนะครับ โดยที่ไม่ได้สนเรื่องที่เขาบอกไว้ 50% อันนี้คือจากที่ลองทำมาเองนะครับ จากด้วยตัวเองนะอ่ะก็ใครมีข้อมูลเสริมก็คอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องมาเอ้ยเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ทำงี้ทำงี้แตกนะไม่ต้องสนพี่ไม่สนใจนะครับพี่สนใจแค่ว่าข้อมูลที่เราได้มาเป็นยังไงนั่นเอง พี่อยากได้ข้อมูลเพิ่มมากกว่านี้ที่จะมาแบบโอดโอยเรื่องที่ตัวแตกนะครับเออเนาะอ่ะก็ขอร้องนะครับขอความเป็นธรรมเดี๋ยวไม่ใช่ละ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมันจะออกนอกลู่ไปเนาะหลังจากที่เราทำให้มันเป็นค่าโอ๊ยเดี๋ยวจะกด transfer นี่ยุ่งเลยเนี่ยหลังจากที่เราทำตัวที่เราต้องการให้มันเป็น A บวก A บวกหรือว่า A ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราสามารถทานให้มันเป็น S ไปได้เลยนะครับ ระดับ S ขึ้นไปนะครับ จะเป็น S ลบ S บวก S ธรรมดาก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ติดชัวร์ๆพี่แนะนำให้ทำเป็น S ก่อนนะครับแล้วค่อยมาทำเป็น Triple S นั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวก็พี่ว่า A มันก็ติดแล้วนะ เพราะว่าน้องคนนี้หรือว่าน้องที่พี่รู้จักนะครับน้องบอสนะครับบอสเขาก็ทำมาเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ก็คือเขาทำตัวละครให้เป็น A หรือว่า S ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยทำการให้มันติด Triple S เนาะวิธีการหาตัวก็มีวิธีหนึ่งก็คือการนำตัวละครเนี่ยที่เทรดได้นะครับ ต้องบอกว่าไปหาสิไม่ใช่นำนะครับ ไปหาตัวละครที่เทรดได้แล้วเป็น rank Triple S เนี่ยซื้อมาเลยนะครับ ตอนนี้เห็นตัว Triple S อยู่ประมาณราวๆ 300-400นะครับถ้าเป็นช่องเดียวหรือว่า2ช่องนะครับเนาะก็ลองไปหากันดูแล้วก็เดี๋ยวพี่จะรีวิวเป็น Triple S ในคลิปแยกแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับวิธีการทำตัวละครให้เป็น Triple S นะครับก็คือนำตัวละครที่เราต้องการนะครับให้ทำให้มันเป็น A ก่อนนะครับแล้วค่อยหาตัวละครที่เป็น Triple S ทีหลังก็ได้นะครับยิ่งดีเลยเพราะว่าตัวละครที่เราต้องการยังไงก็ต้องทำให้เป็น Triple S เพราะว่าสมมุติว่าถ้ามี unique แล้วทำเป็น Triple S เนี่ยใช้ได้ยาวยาวเลยนะครับถึงจะเป็นตัวที่ตก meta ไปแล้วแต่ก็ยังแนะนำให้หาเป็น Triple S อยู่นะครับเพราะว่าตัวมันเก่งขึ้นมากถ้าทำเป็น Triple S เนาะประมาณนี้นะครับส่วนค่า Triple S จะไม่คงไม่แน่นอนต้องบอกไม่แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าไม่คงที่นะครับมันคงที่อยู่แล้วขั้นต่ำของ Triple S ก็คือ20 10 10นะครับตามช่องเลย damage 20 speed 20 speed 10นะครับระยะ10นั่นเองถึงจะเป็น Triple S นะครับมันก็จะมีอาจเกินเป็น25 30อะไรพวกนี้ก็อาจจะเกินนั้นก็ได้นะครับนี่เนาะประมาณนี้นะครับพอเราได้ตัวที่เราต้องการมาแล้วนะครับก็อย่าลืมไปทำค่า Awareness ได้เต็ม100นะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะแล้วก็นำตัวละครมาอยู่ด้านขวามือที่เราต้องการจะเก็บเท่านั้นนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นตัวที่ย่อยเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามด้วยก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ